เอาแสดงเอา ถ้าเบิ่งรถกลับไปถือมะกอก แสดง มันไงหูจักบ่ ตอนนี้รถตักกำลังตักขึ้น โอ้ คุณน่ะ หินกองบักใหญ่ ซ้ำภูเขาเลย ฝุ่นตลบอบอวน มื้อนี้โรงโม่ก็บ่สีหินค่ะ พอดีมีหินสต๊อกอยู่ เดี๋ยวนี้ก็สิเอาไปส่งลูกค้าคือเก่าล่ะค่ะ บ่มีฮอดเวลาพักผ่อนเลย แล่นอย่างเดียวรถก็บ่ได้ล้าง บอกรถตักว่าใส่ของแปดตันเดี๋ยวสิไปเติม ใส่อยู่ข้างบน เพราะว่ามีรถแมคโครมันสิได้กะถูก เอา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  เอาแสดงเอา แสดงเขา รถตัก รถเหลืองๆน่ะก็กำลังทอยหิน เอาหินจากบ่อขึ้นมาไว้ท่าสี เอา ถ้าเบิ่งรถกลับไปถือมะกอก แสดง ขั้นเทพนี่ก็ได้ แสดง มันไงหูจักบ่
หยอกก็ซื้อดอก
แสดงเขาเดี๋ยวก็ถือมากอก อื้อ อื้อห่วย
ปล่อยถิ่มไว้นี่ก็ได้ได้ล่ะ อ่อนซ่อนเนี่ยล่ะเมียซื้อ
เดี๋ยวเถอะ